ใครที่คิดว่าซื้อทาวน์โฮมแล้วได้พื้นที่น้อยหน้าบ้านแคบ ลบภาพนั้นไปได้เลยครับ เพราะไม่ใช่กับที่นี่ชีวาโฮม วงแหวนลำลูกกาพรีเมียมทาวน์โฮมที่คิดมาให้ครบในราคา 3 ล้านมีทอน แต่ได้ feel เหมือนอยู่บ้านเดี่ยว จะคุ้มขนาดไหนตามผมไปเช็ค list กันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าบ้านที่นี่เขาคำนึงถึงคุณภาพของการใช้ชีวิตจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก ครอบครัวเริ่มต้น หรือจะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่ อย่างพื้นที่ Common Area ตรงนี้มีขนาดใหญ่ กว้างขวาง วางชุดรับแขกขนาดใหญ่ได้ โดยไม่รู้สึกอึดอัดเลยเลยครับ และยังเชื่อมต่อกับโซน Dining Area และพื้นที่อเนกประสงค์ได้อย่างลงตัว หรือใครที่เป็นสายเชฟทำอาหารกำลังมองหาครัวไทยที่ใช้งานได้จริง ต้องชอบมุมนี้ หลังบ้านเขาลงเสาเข็มมาให้แล้ว เท่าตัวบ้านทุกหลังเลยครับ และรองรับการต่อเติมและทำครัวไทย แบบที่ทุกคนไม่ต้องลงเข็มเพิ่มด้วย เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆไปเลยครับสำหรับโซนพักผ่อนของบ้าน คุณก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ภายในห้องนอนใหญ่ กว้าง โปร่ง โล่ง ด้วยเพดานที่สูงถึง 2.9 เมตร ที่นี่ก็มีให้ และยังปรับแต่งเป็น Walk-in Closet ได้สบายๆอีกด้วย หรือถ้าคุณกำลังมองหาบ้านรองรับการขยับขยายกำลังวางแผนสร้างครอบครัว บ้านหลังนี้ก็ตอบโจทย์ เพราะมีห้องนอนอีก 2 ห้อง จะทำเป็นห้องเด็กๆแบบนี้ หรือจะทำเป็นห้องทำงาน ก็สามารถดีไซน์ได้เลยครับ และสำหรับครอบครัวไหนที่อยากได้ห้องนอนด้านล่างสำหรับผู้สูงอายุ ที่นี่เขาก็มีแบบบ้านที่ดีไซน์ห้องนอนไว้ข้างล่างได้เช่นเดียวกันครับ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ติ๊กถูกทุกข้อเลยไหม นอกจากภายในบ้านที่กว้างใหญ่สวยงาม ภาพรวมและส่วนกลางของโครงการ ก็ยังเพียบพร้อมด้วยคุณภาพการอยู่อาศัยอีกด้วย อย่างถนนเมนในโครงการมีความกว้าง 12 เมตร การสัญจรภายในโครงการก็สะดวกสบาย และอีกทั้งหน้าบ้านไม่ชนใคร ทีนี้มาดูส่วนกลางกันบ้างครับ เขามีครบเลย มีสระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส และสนามเด็กเล่น ทำเลก็ดี เพราะว่าตั้งอยู่บนถนนลำลูกกาคลอง 4 ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตและบิ๊กซีลำลูกกา อนาคตอยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยาย ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่จ่ายแค่ 2 ล้านปลายๆแต่ได้ feel เหมือนอยู่บ้านเดี่ยว คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ ลองมาดูกันได้ที่ชีวาโฮม วงแหวนลำลูกกากันนะครับ